สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 สาขาแม่สะเรียง กล่าวรายงานกิจ ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านสิทธิชัยผู้จัดการ วันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า 24 กุมภาพันธ์ประจำปี
ร่วม ในกิจกรรมที่สำคัญยิ่ง อันหนึ่งนะครับ ในวันนี้ที่เราจะควันพิษจากไฟป่า 24 กุมภาพันธ์ ประจำปี พุทธศักราช 2500 ผมมั่นใจว่าพี่น้องทุกภาคส่วนรวมตามมาค่อนข้างเยอะ เป็นปัญหาใหญ่นะครับ เป็นปัญหาระดับชาติ หมูเห็ดเป็ดไก่ปลาเปอเรากุ้งหอยปูปลาเราเยอะแยะมากมายเราพร้อมปลูกไปเป็นปุ๋ยอีกนะครับ แต่เราก็ไม่ทำก็เอาง่ายว่าเผาขยะ ต้นทางกลางทางปลายทางมีอยู่ละเราก็ไม่ใช้บริการอื่นๆอีกนะครับ การเผาทุกสิ่งทุกอย่าง มันก่อให้เกิดมูลเหตุของ ปัญหา เพราะฉะนั้นเราสมควรที่จะมาร่วมมือกัน
ตามมาในรถของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ